What the hell? Research post or something? What the fuck are they doing here?
Stay the fuck down!
Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง daFox Channel นะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอข้อมูลและใบหน้าภายใต้หน้ากากของทีม Houndwolf แต่ละคนกันนะครับ ซึ่งตลอดทั้งเกมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหน่วย Houndwolf ทุกคนนั้นสวมผ้าปิดปากและ Night Vision ปิดหน้าตาตัวเองอย่างมิดชิด จะมีก็แต่ภาพร่างงาน artwork ที่แสดงให้เห็นถึงใบหน้า แล้วก็ชื่อที่แท้จริงของแต่ละคนนะครับ จนเมื่อไม่นานมานี้ได้มี modder ท่านหนึ่งทำการ mod เอาหมวก แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆ ออกจากใบหน้าของหน่วย Houndwolf แต่ละคน เรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าใบหน้าของแต่ละคนที่ถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยจะตรงกับในงาน artwork ที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่า นอกจากทุนราที่เป็นผู้หญิงผมทองเนี่ยโมเดลของคนอื่นนอกจากเธอเนี่ยไม่ได้ถูกใส่ผมมาแต่อย่างใดนะครับ ส่วนผมที่เราได้เห็นใน mod เนี่ยเป็นการ mod ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสมจริงของแต่ละคนนะครับ ซึ่งทรงผมแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ canon แต่อย่างใดก็ได้ครับ โดยหน่วย Houndwolf นั้นเป็นหน่วยเฉพาะการหรือว่า Task Force ของ บี เอส เอ เอ ซึ่งถูกตั้งขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์บ้านเบเกอร์สในภาคที่ เจ็ด โดยผู้นำและก็ผู้ก่อตั้งทีมนี้เนี่ยก็คือคริส เรดฟิลด์นั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่คริสตั้งทีมนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าพี่แกเนี่ยได้หมดความเชื่อใจต่อ บี เอส เอ เอ เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่องค์กรพยายามปกปิดความผิดพลาดที่ไม่สามารถยับยั้งเหตุการณ์ที่บ้านตระกูลเบเกอร์สได้ และด้วยเหตุนี้เองคริสจึงได้ตั้งหน่วย Houndwolf ซึ่งสมาชิกแต่ละคนนั้นไม่ผูกมัดกับ บี เอส เอ เอ และขึ้นตรงต่อคริสคนเดียว ซึ่งนั่นจะทำให้ง่ายต่อการหลีกเลี่ยงการติดตามของ บี เอส เอ เอ ด้วยนั่นเอง และในภาค Village เราก็ได้เห็นคริสแอบใช้หน่วยงานนี้อย่างลับๆ ในภารกิจตามล่ามิรันดา แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัววินเทอร์ส โดยที่ศูนย์ใหญ่ บี เอส เอ เอ ไม่ได้ทำการอนุมัติคริสแต่อย่างใด เอาล่ะครับ เรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยนี้ทีละคนกันดีกว่า เริ่มที่คริส เรดฟิลด์ผู้นำทีมหน่วย Houndwolf เขาจะมี codename ว่า Alpha หรือที่แปลว่าจ่าฝูง ซึ่ง codename นี้เป็น codename ที่เหมาะสมมากกับคริส ซึ่งเป็นหัวหน้าของลูกทีมหมาป่า เขาเป็นตัวตั้งตัวตีของภารกิจในครั้งนี้ ตั้งแต่บุกยิงมิรันดาถึงบ้านอีธาน ไปจนถึงฝังระเบิดทำลายเมกะไมซีดซึ่งซ่อนอยู่ใต้หมู่บ้าน
About damn time.
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยภารกิจของเขาคือแทรกซึมโรงงานของไฮเซนเบิร์กเพื่อตัดกำลังของศัตรูก่อนนำลูกทีมทั้งหมดเข้าตีหมู่บ้าน แต่ดูเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วคริสเนี่ยก็โผล่ไปอยู่ทุกที่ในเกมอยู่ดี ต่อมาเป็นลูกทีมคนแรกของหน่วย Houndwolf นะครับ ชื่อของเขาก็คือโรแลนโด เอลบาหรือ codename Umber Eyes โดยชื่อ codename นี้เนี่ยมีที่มาจากดวงตาของหมาป่า ซึ่งโดยมากจะมีดวงตาสีน้ำตาล อันตรงกับคำว่า Umber Eyes ที่แปลเป็นไทยได้ว่าดวงตาสีน้ำตาลไหม ข้อมูลในเกมระบุไว้ว่า Umber Eyes นั้นเป็นพลซุ่มยิงผู้มากประสบการณ์ของทีมหมาป่า ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ถ้าเราจะเห็นเขาคอยซุ่มอยู่ห่างๆ เพื่อหาข้อมูลและ support คนอื่นในทีม ด้วยปืนไรเฟิลขนาดใหญ่ของเขา โดยภารกิจที่คริสได้มอบหมายให้เขาในครั้งนี้ก็คือ การตั้งฐานสำหรับวิเคราะห์และวิจัยเชื้อโมใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำของมอโร นอกจากนี้เขายังมีบทบาทสำคัญในเกมก็คือ ในขณะที่คริสไปพบมีอาที่ห้องขังของมิรันดา เขาเป็นคนยืนยันให้คริสทราบว่ามิรันดาตัวจริงนั้นยังอยู่ที่แท่นพิธี
Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now?
Still at the ceremony site. Whatever she's doing, she's staying put.
และนั่นเองทำให้มีอารอดพ้นจากการถูกคริสฝังตะกั่วใส่แบบที่ทำกับมิรันดาในต้นเกม ดิออน วิลสัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เค ไนน์ codename ของเขาเนี่ยแปลความหมายได้ว่า สัตว์ฟันเขี้ยวในวงหมาป่า โดยข้อมูลระบุว่าเขาคือหนุ่มน้อยที่มีหน้าที่หลักในการรับมือกับมนุษย์หมาป่า แสดงว่า เค ไนน์ น่าจะมีอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม และเชี่ยวชาญการรบแบบประชิดตัวมากกว่าคนอื่น ซึ่งดูได้จากการที่เขาสามารถจับกดอีธาน ซึ่งถูกฝึกมาอย่างดี รวมถึงจัดการ บี โอ ดับเบิลยู ที่ บี เอส เอ เอ ส่งมาเก็บตัวอย่างเชื้อราได้อย่างง่ายดาย ภารกิจของเขาในครั้งนี้ก็คือการตรวจค้นห้องทดลองในพื้นที่ใกล้ๆกับโบสถ์ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนก็คือโลโบและทุนรานอกจากนี้ก่อนที่คริสจะเริ่มบุกเข้าหมู่บ้านในช่วงท้ายเกม คริสได้สั่งให้ เค ไนน์ ไปสืบว่า บี เอส เอ เอ เข้ามาทำอะไรในหมู่บ้านนี้ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับ เค ไนน์ คนต่อมาคือ ชาลี เกรแฮม หรือ codename Night Hound โดย codename นี้เนี่ยมีที่มาจากความคิดที่ว่าหมาป่าจะเห่าหอนในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นเอง จากข้อมูลที่มีในเกม Night Hound เป็นหน่วยสื่อสารของทีมหมาป่า ซึ่งเมื่อเราดูเครื่องแต่งกายของเขาเราจะพบว่าเขาแบกเครื่อง Portable Transceiver หรือเครื่องรับส่งสัญญาณวิทยุเคลื่อนที่ขนาดใหญ่ไว้ตลอดเวลา ซึ่งทำให้เขาเป็นตัวกลางในการสื่อสารของคนในทีม ดังหมาป่าที่จะเห่าหอนตอบกันในยามค่ำคืน โดยภารกิจที่คริสได้มอบหมายให้เขาในครั้งนี้ก็คือ การตั้งฐานสำหรับวิเคราะห์และวิจัยเชื้อโมด้วยกันกับ Amber Eyes นอกจากนี้เราจะพบว่า Night Hound เนี่ยคือคนที่เขียนบันทึกในคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่ในโบสถ์และอาจจะรวมไปถึงบันทึกในถ้ำที่มิรันดาได้พบรากเมกาไมซีดอีกด้วย และคนต่อมาก็คือจอห์น เพอร์แมนหรือ codename โลโบเขาเป็นมือปืนกลหนักของทีม Houndwolf codename ของเขามีที่มาจากภาษาสเปน จากคำว่า Lobo ที่แปลว่าหมาป่า เช่นเดียวกับคนอื่นในทีม ภารกิจของโลโบในครั้งนี้ก็คือ การตรวจค้นห้องทดลองในพื้นที่ใกล้เคียงกับโบสถ์พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนนั่นก็คือเคนายและทุนรา ข้อมูลของตัวละครโลโบนั้น นอกจากความเท่ขั้นสุดของพี่คนนี้ กับความถนัดด้านการใช้อาวุธหนักอย่าง ปืนกลเบา และเครื่องยิงจรวดนำวิถีแล้ว ข้อมูลอื่นๆนั้นแทบจะไม่ปรากฏในเนื้อเรื่องแต่อย่างใด ถึงอย่างนั้นเองโลโบกลับมีความสำคัญอย่างมากในด้าน gameplay เพราะในช่วงท้ายของเกม เขาจะเป็นคนควบคุมจรวดนำวิถี เพื่อสนับสนุนคริสในการทำลายรากเมกาไมซีดและยิงทำ damage อย่างมหาศาลใส่บอสรองสุดท้ายอย่างบูริอัสตาแชร์ และแล้วเราก็มาถึงสมาชิกทีมหมาป่าคนสุดท้าย หญิงสาวเพียงคนเดียวของทีม เอมิลี่เบอร์คอฟ หรือ codename ก็คือทุนรา ซึ่ง codename ของเธอนั้นมีที่มาจากหมาป่าทุนรา ซึ่งสามารถพบได้ทางขั้วโลกเหนือที่มีภูมิอากาศหนาวเย็น และเช่นเดียวกับโลโบและเคนาย ภารกิจของเธอก็คือการตรวจค้นห้องทดลองในพื้นที่ใกล้กับโบสถ์ และเช่นเดียวกับลูกทีมคนอื่นๆ ข้อมูลของทุนราเองนั้นก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมามากนัก นอกจากใน artwork ที่ระบุว่าเธอคืออดีตสมาชิกหน่วยปราบปรามยาเสพติดนอกเครื่องแบบ และก่อนที่จะรับภารกิจนี้ เธอถูกสั่งให้ไปทำการ recon หรือตระเวนหาข้อมูลในองค์กร The Connections ในแถบทะเลทรายโมฮาวี ซึ่งนั่นทำให้เธอได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการของมิรันดาและ The Connections ซึ่งนั่นทำให้คริสและทีมไหวตัวทันแผนของมิรันดาและบุกเข้าช่วยเหลือครอบครัววินเทอร์สได้ราวกับรู้ล่วงหน้า เอาละครับ และนั่นก็เป็นใบหน้าและข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสมาชิกหน่วย Houndwolf แต่ละคน เท่าที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับ ต่อไปนี้เรามาดูข้อสงสัยแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อย ที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องกันครับ โดยข้อมูลที่น่าสนใจอย่างแรกก็คือ ตัวเกมในภาคนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงเล็กน้อยกับหนังสือการ์ตูนชุด Biohazard Heavenly Island ซึ่งจะพูดถึงเรื่องการระบาดของไวรัสบนเกาะทอร์ทูกาประเทศเฮติ ในช่วงปี สองพันสิบสี่ หลังจบเหตุการณ์ในภาค หก ได้ไม่นาน ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีฉากหนึ่งที่แคลร์ได้โทรขอความช่วยเหลือจากคริส แต่ขณะนั้นเองคริสทำภารกิจบางอย่างให้ บี เอส เอ เอ อยู่ที่ทะเลทรายโมฮาวีจึงต้องส่งอีกทีมอื่นไปช่วยแคลร์ และในช่วงท้ายเกมภาค Village มีฉากหนึ่งซึ่งโลโบได้ถามคริสว่า ครั้งสุดท้ายที่ร่วมงานกับคริสเนี่ยคือที่ทะเลทรายใช่ไหม ซึ่งถ้าจะพูดถึงทะเลทรายในเกมนี้เนี่ยก็คงจะมีที่เดียวนั่นแหละ ก็คือทะเลทรายโมฮาวีที่คริสไปทำภารกิจนั่นเอง นอกจากนี้ที่ทะเลทรายโมฮาวีนั้นก็ดูจะเป็นที่ที่ทุนราได้ไปพบข้อมูลเกี่ยวกับแผนของมิรันดาอีกด้วย ซึ่งนี่ทำให้เห็นว่าแม้ช่วงนั้นหน่วยฮาววูฟจะยังไม่ถูกก่อตั้งขึ้น แต่คริสและลูกทีมบางส่วนก็ได้ทำงานร่วมกันมานานแล้ว และยังหมายความอีกว่า ในช่วงเวลานั้นคริสยังไม่ได้แยกตัวจาก บี เอส เอ เอ แต่อย่างใด จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่บ้านเบเกอร์สขึ้น ประเด็นต่อมาก็คือ ความบาดหมางระหว่างคริสกับ บี เอส เอ เอ อะไรกันนะ ที่ร้ายแรงขนาดที่ทำให้คริสต้องนำหน่วยฮาววูฟออกปฏิบัติการโดยไม่สนคำคัดค้านของ บี เอส เอ เอ และนี่ยังรวมไปถึงทัศนคติของคริสและหน่วยฮาววูฟซึ่งเคยหรืออาจจะยังทำงานให้กับ บี เอส เอ เอ อยู่ แต่พวกเขากลับกล้าที่จะยิงพวกเดียวกันเองเพื่อกำจัดเป้าหมาย ทั้งๆที่คริสในภาค หก นั้นรักลูกน้องและผองเพื่อนใน บี เอส เอ เอ มาก และเรื่องสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ ใครกันนะที่เป็นผู้สนับสนุนคริสและก็ลูกทีมในการปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ เพราะสิ่งที่คริสทำอยู่นั้น ไม่ได้รับการอนุมัติจาก บี เอส เอ เอ แต่อย่างใด และภารกิจที่ว่าก็กินเวลาอย่างต่ำ สาม ปี ซึ่งลำพังตัวคริสเองนั้น แม้จะเป็นผู้ก่อตั้ง บี เอส เอ เอ แต่ก็ไม่น่าจะมีทรัพยากรมากมายขนาดนั้น ผมจึงคิดว่าคริสน่าจะมีองค์กรคอยหนุนหลังอยู่แน่นอน โดยองค์กรนั้นจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ นอกจาก Blue Umbrella เพราะในช่วงท้ายเกมตอนที่คริสบุกหมู่บ้านเนี่ย ถ้าลองสังเกตเข็มฉีดยาที่คริสใช้คิวดีๆเนี่ย จะเห็นว่ามีตราสัญลักษณ์ของ Umbrella อยู่ด้วย เอาละครับทุกคน และแล้วการนำเสนอข้อมูลของหน่วย Houndwolf ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีข้อเสนอ ข้อมูลเพิ่มเติม หรือข้อโต้แย้งอื่นใดเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อ สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ